สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องไอเป็นคนกรุงเทพเด้อไอมักภาษาอีสานไอฝึกอยู่ ไอมันเล่นเกม Fortnite เดี๋ยววันนี้นะไอสิใส่บักมุมแมลง นำกันโอเค จะเป็นจะไดก็ต้องคอยดูเด้อ เกมแห่งสัจธรรมเกมแห่ง ไอ คิว บ่ใช่ไอไอจะใช้ ไอ คิว ดูไอเห็นแล้วมันอยู่ในน้ำนี่บาไปไม่โดน นี่ แต่ไอ้ว่าสุดตัวนี้เนี่ยมันที่เป็นบอทบ่ นั่นแหละบอทจริงด้วย มันตายง่ายแท้ แล้วไอ้ก็ไปเก็บเนี่ยอะไรเนี่ยอิฐเนี่ย อิฐเอาไว้ก่อสร้างเวลาที่ไอ้โดนยิงอุ้ยไอ้ปืนไอ้ไปเกิดเอ้ยโอ้โหมันเก็บเสา แม่ปลาบ่เคยโดนเด้ นี่มันอาวุธจังไดเด้ ผู้สร้างเนี่ยบักบ่ นี่ไอ้ปลาจังๆเด้เนี่ยไอ้เหลงเนี่ยเหลงที่หัวเนี่ย อ่ะไอ้เจอแล้วเอาปลาโดนพื้น บ่โดนคือเออต้องปาใกล้ๆคือนี่คือว่าโอ้โหคือมาหัวเด้ไอ้สู้อืมอืม ไอ้สู้บ่ได้ ไอ้สู้บ่ได้เฮ้ย